โอเคครับก็สวัสดีนะครับท่าน นักลงทุนทุกท่านฮะวันนี้พบกันอีกครั้งกับ เอ อาร์ อาร์ Go Live นะครับประจำวันที่หนึ่ง กุมภานะครับก็วันนี้มีข่าวสำคัญเลยนะครับคืนนี้นะครับ นะครับก็ราคานี้เมื่อคืนก็มีการแกว่งมาแล้วนะครับมีการแกว่งแบบเยอะเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะน่าจะแกว่งแกว่งมากกว่าอีกนะฮะ
อ่าใช่ ของจริง
ของจริงเลยนะครับคืนนี้นะครับก็ประชุม ของเฟดนะครับสำคัญด้วยนะครับยังไงเดี๋ยว ให้น้องแชมป์นะครับช่วยบรีฟให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึงครับ
ก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ทับมือไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไร รอจนกว่าจะประมาณสักตีสองแล้วกันนะครับ จะมีการประกาศของเฟดแล้วว่าผลการประชุมรอบนี้เขาจะชะลอดอกเบี้ยจริงๆหรือไม่หลังจากที่ลุ้นมานานนะครับ ก็ลุ้นมาทั้งสัปดาห์แล้วก็ลุ้นกันหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ ตัวเลขทางเศรษฐกิจมันยังออกมาในเชิงว่าเงินเฟ้อมันลดลงมาแล้วนะครับ แล้วเขาก็เลยลุ้นกันว่า เอ๊ะ ถ้าเงินเฟ้อมันลดลงงั้นเฟดก็น่าจะชะลอดอกเบี้ยได้แล้วมั้ง ซึ่งเขาก็ชะลอจริงๆไปเมื่อเดือนธันวานะครับ ไปรอบหนึ่งจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลดเหลือ ศูนย์จุดห้า ทีนี้เขาก็เก็งกันต่อว่าการประชุมครั้งนี้จะลดลงอีกเหลือ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งมันจะเป็นไปได้ไหม เรามาดูสิ่งที่เฟดเขาพูดถึงบ่อยๆกันดีกว่านะครับ อ่า อันดับแรกเลยก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งก็ออกมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่า จี ดี พี มันก็ยังสูงกว่าคาดนะครับ
เอาแล้ว
ซึ่งซึ่ง อ่า ซึ่งช็อตนี้แหละที่
อืม
ที่ทำให้ เอ่อ ราคาทองคำมันขึ้นไปทีไรก็โดนตบกลับลงมา
อืม
นะครับ เพราะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจยังดีอยู่ นั่นก็หมายความว่าเฟดเขายังอัดดอกเบี้ยสูงๆต่อไปได้อยู่ คิดว่าคงไม่ลดต่ำกว่า ศูนย์จุดสองห้า ได้นะครับ มันก็เลยทำให้ทองคำยังแกว่งอยู่ด้านบนแล้ว จริงๆหลายวันมานี้ก็ไซด์เวย์อยู่ในกรอบครับ อ่า เพราะมันก็เก็งกันระหว่างเฟดจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ เพราะตัวเลขต่างๆมันชี้ไปในทางว่าเฟดน่าจะไม่ขึ้น นะครับ เพราะอะไร อ่ะ นี่อย่างตัวเลขการจ้างงานมันก็ยังไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เนี่ยมีแบบลดนิ่งๆไปแล้วสุดท้ายก็ดีดกลับมา นะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณเจอโรม พอเวล หรือประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เขาพูดอยู่ทุกครั้งเลย เออว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยโดยคำนึงจากการจ้างงานและเงินเฟ้อ ซึ่งไอ้เรื่องเงินเฟ้อเขาบอกอยู่แล้วว่ามันไม่จบไม่สิ้นแน่ๆ เขาต้องทำให้มันลงไปเหลือสองให้ได้แน่ๆ อ่า อย่างนี้คือเงินเฟ้อสหรัฐนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ หกจุดห้า นั่นก็หมายความว่า มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณเจอโรมพาวเวลน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปนะครับ ถ้าอ้างอิงจากสิ่งที่เขาพูดมาบ่อยๆหรือว่าพูดทุกครั้งเลยดีกว่า นั่นก็คือเงินเฟ้อมันยังลงมาไม่ถึงเป้า สองเปอร์เซ็นต์ และอัตราการจ้างงานมันก็ยังไม่แย่เอางี้ดีกว่าเออดังนั้นคุณเจอโรมพาวเวลแน่ๆล่ะที่จะลงคะแนนเสียงว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้อยู่นะครับซึ่งอันนี้จะไม่ค่อยดีกับทองละ
อืม อืม
ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าคนอื่นเขาจะเอายังไงนะครับ ซึ่งเนี่ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรก่อนหน้านี้ที่เขาชะลอกันไปในเดือนธันวาอยากให้เห็นนิดนึงว่าพอมันจริงๆนะ พอมันออกมาตามคาดอะว่าชะลอจริงเนี่ยพันธบัตรดีดเลย ก็เป็นจังหวะที่ทำให้ทองแบบร่วงลงมาแบบมากๆครั้งหนึ่งในช่วงเดือนธันวาเหมือนกันนะครับ คราวนี้เขาก็ที่มันลงมาเนี่ย อันนี้เป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ที่มันลงมาเนี่ยเขาลุ้นว่าเฟดจะชะลออีกรอบ นั่นหมายความว่าอะไร มันมีมันมีสองทาง คือสมมติเขาชะลอจริงๆ มันก็อาจจะมีดีดสั้นๆ ขึ้นมาจึ๊กหนึ่งเหมือนคราวที่แล้ว แต่กลับกัน ถ้าเฟดไม่ชะลอล่ะ อ่า มันเป็นไปได้ไหมที่มันจะทำนิวไฮทะลุอันนี้ขึ้นไป เนี่ยเพราะเพราะเพราะไอการดีดชุดเนี้ยมันคือดีดเพราะตลาดตอบสนองข่าวว่าเฟดเขาชะลอดอกจริงตามคาดจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาเหลือ ศูนย์จุดห้า คราวนี้แปลว่าเฟดต้องลดดอกเบี้ยให้มากกว่านั้นน่ะ
อืม
เออมากกว่า ศูนย์จุดสองห้า มันถึงจะแบบร่วงลงไปได้นะครับเพราะถ้าเฟดชะลอดอกเบี้ยตามคาดจริงเหลือ
อืม
ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยอย่างมากก็คงคงดีดกลับมาแค่เท่าเก่าเออแต่กลับกันถ้าเฟดเขายังคงอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า อยู่แปลว่าอะไรก็อาจจะทะลุไฮนี้ขึ้นไป และทองคำก็แน่นอนผมว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เอาไม่อยู่ <laughs> นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นค่าเงินดอลลาร์ก็ทรงคล้ายๆกันครับจังหวะที่เฟดชะลอดอกเบี้ยก็แล้วไงอ่ะก็ราคามันมักมาก่อนข่าวเสมออยู่แล้วนะครับพอทุกอย่างไปไปตามคาดก็เนี่ยนิ่งๆแล้วยิ่งพยายามจะดีดขึ้นไปด้วยซ้ำนะเออแต่อันนี้พอดีมันมีข่าวว่าเอ่ออันนี้เป็นข่าวเป็นปัจจัยภายนอกของอเมริกาแล้วว่าจีนเปิดประเทศนะฮะมันเริ่มลงมาแล้วแล้วก็ยุโรปก็เริ่มแล้วไงอ่ะเปิดมากขึ้นด้วยนะครับยุโรปขึ้นดอกเบี้ยด้วยดอลลาร์มันก็เลยย่อลงมานะเพราะเงินมันก็ไหลกลับไปพวก emerging market แทนนะครับอันเนี้ยมันจะทำให้ดอลลาร์เรียกว่าอะไรมีมีมีจริงๆดูทรงมันก็พยายามจะเลี้ยวกลับนะ
อืม
<laughs> ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าก็เหมือนเหมือนเหมือนกราฟที่แล้วครับคือถ้าเฟดสมมุติว่าเฟดชะลอดอกเบี้ยจริงๆเหลือ ศูนย์จุดสองห้า ก็ดอลลาร์คงจะนิ่งๆอยู่เท่านี้แหละมันคงไปไหนไม่ไกลแต่กลับกันถ้าเฟดบอกไม่ชะลอก็เป็นไปได้ที่จะกลับมาโซนแถวๆหนึ่งร้อยห้าอีกครั้งหนึ่งอ่าอันนี้ก็ไม่ค่อยดีกับทองเท่าไหร่ต้องระมัดระวังด้วยอ่าส่วนอันนี้เป็นค่าเงินบาทนะครับก็อันนี้มันมีสองปัจจัยคือปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกอ่ะเรา ตามตาม dollar index อยู่แล้ว จะเห็นว่าเราเนี่ยทรงเดียวกันเลยเพียงแต่ range อ่ะหรือระยะในการลงมากกว่า เพราะอันนี้เรามีปัจจัยภายในมาเสริมว่าจีนเปิดประเทศ
อืม
เออนะครับ แต่ตอนนี้เราก็นั่นแหละมีปัญหากับเริ่มมีปัญหากับนักท่องเที่ยวเขาอ่าก็ไม่แน่ว่าจะทางการจีนจะมีนโยบายอะไร ตอบโต้หรือเปล่านะครับ หรือแบบมาห้ามปรามอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆเมื่อวานเนี้ยมันก็ไม่รู้เพราะข่าวเพราะข่าวนั้นหรือเปล่านะ เออก็เลยทำให้บาทจริงๆแท่งเมื่อวานเนี้ยมีดีดแบบแรงๆทะลุสามสามขึ้นไปแป๊บหนึ่ง
อืม
นะฮะก่อนจะตกกลับลงมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ถ้าคืนนี้เฟดขึ้นดอกเบี้ย ซึ่ง อาจจะไม่ว่าไม่ว่าจะขึ้น น้อยกว่าคาดหรือขึ้นตามคาดนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าบาทอาจจะดีดกลับ เพราะเรา แน่นอนเราประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปแล้วขึ้นมาอีก ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มันก็เลยบาทก็มันไม่มีข่าวให้เก็งแล้วอะดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าบาทอาจจะกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งทะลุสามสามขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือนข้างหน้า ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นผลดีกับทองคำในประเทศ เพราะ เวลาเขาลงเราจะลงน้อยกว่า แต่กลับกันถ้าเขาขึ้นเราก็ขึ้นน้อยกว่าเหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยก็ยัง sideway อยู่ในกรอบเดิมก็ยังมองเนี่ยสามหมื่นสามหมื่นห้าร้อยถึงสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ใครเล่นทองคำในประเทศก็บอกเลยว่ายังค่อนข้างเล่นง่ายช่วงนี้ ก็ซื้อขายซื้อขายในกรอบนี้ไปกรอบมันแคบด้วยนะครับ ก็น่าจะทำไอเนี่ยกระแสเงินสดได้เยอะอยู่นะครับ แต่ใครที่ไปเล่นพวกเป๋าตังอะไรพวกนี้ต้องระวังให้ดี หลายคนขาดทุนจากค่าเงิน เออได้กำไรทองคำแต่ขาดทุนค่าเงินเฉยเลย <laughs> นะครับเพราะจังหวะที่ยังไงอ่ะเราเข้าไปเนี่ยเนี่ยจังหวะ วันแดงๆที่มันลงมาเร็วๆอ่ะ ดอลลาร์มันลงมาไม่ทัน แต่บาทเราไปก่อนแล้วเราแข็งเราแข็งเร็วกว่านะครับ ทองคำมันก็เลยกำไรจากทองมันก็เลยสู้ค่าเงินที่แข็งไม่ได้นะครับ
อืมต้องต้องเล่นรอบเยอะไปหน่อยถ้าถ้าถ้าเป็นของทางเป๋าตังเนาะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็น ใช่ใช่ใช่
ทางเทรนดอลลาร์ต้องเล่นรอบนิดนึงครับ
อ่าใช่ครับ มันจะมี
เพราะว่าดอกเบี้ย
อืม จะมีประเด็นเรื่องค่าเงินมาเกี่ยวด้วย หรือถ้าใครไม่อยากปวดหัวค่าเงินก็มาเล่นทองบาทก็ได้อะ เออเพราะมันก็แบบเรียกว่าอะไรมันรับผลกระทบค่าเงินอะไรต่างๆไปหมดแล้วนะครับ แต่มันอาจจะเรียกว่าอะไรมันสวิงน้อยกว่าเอออาจจะน่าเบื่อนิดนึง ครับ ส่วนประเด็นข่าวคืนนี้ก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ ก็เนี่ยตีสอง จะมีการประชุมนะครับ แล้วก็แถลงมติอัตราดอกเบี้ยของเฟดก็เขาตอนนี้เขาเก็งกันว่าจะขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าต่อให้ขึ้น แค่ ศูนย์จุดสองห้า จริงนั่นก็คือชะลอลงนะ เออต่อให้เขาชะลอจริงๆ นั่นก็อาจจะไม่ได้มีผลเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะราคามันนำมาก่อนแล้ว แต่กลับกันถ้าเขายังไม่ชะลอล่ะ เออเขาขึ้น ศูนย์จุดห้า เท่าเดิมก็เป็นไปได้ว่าทองอาจจะหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ได้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกราฟจะเห็นเลยว่ามันมัน <laughs> มันมันจ่อมากๆเลย
เนาะ
นะครับ อันตรายมาก
ครับก็เดี๋ยวมันแรงนะสองวันนี้นะครับวันนี้คืนนี้นะครับมีเรื่องของเฟดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีเรื่องของ
อ่ะ
นอนฟาร์มด้วยการจ้างงานของอเมริกาด้วย
ครับ
นะครับก็ต้องระวัง วิ่งเยอะแน่แหละสองวันนี้นะครับมันวิ่งเยอะตั้งแต่คืนนี้เลยจริงๆเมื่อวานก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเอฟเฟกต์แล้ว
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าสองวันนี้ก็น่าจะเยอะโอเคครับมาดูกราฟเลยแล้วกัน อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวกราฟเนี่ยเมื่อคือเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะราคาย่อลงมาแล้วก็มีการแบบดิดดิดกลับนะครับ
อืม
คราวนี้ตอนมีการดีดกลับของ ราคาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ เอ่อต้องบอกว่าเดี๋ยว เอ่อ มันเริ่มมีการ divergence ของของของราคาแล้วนะครับ divergence ของของ อาร์ เอส ไอ แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นตรงที่เราต้องระวังกันอยู่ divergence หมายถึงว่าเนี่ยมันอันนี้มันลงนะครับ นะครับ ลงแต่ว่าตัวนี้ราคามันขึ้นนะครับ นี่เดนและราย daily ด้วย นะครับ เป็นรายวันด้วยกราฟรายวันด้วย ถ้าในลักษณะแบบนี้ต้องระวังนะครับ คือถ้ามันขึ้นอีกทีหนึ่งนะ เราบอกแล้วเนี่ย ถ้ามันเรียกว่า triple นะ
อืม
นะครับ อันนี้อันนี้ ผมคิดผมคิดเอาเลยนะ ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นเรื่องเชิงเทคนิคจริงๆเลยนะ ขึ้นนะครับ มันจะดึงขึ้น แต่ตัวนี้จะขึ้นมาขึ้นแค่นี้ นะครับ แล้วก็ลงแรงๆเลยนะครับ คือผมก็เลยบอกว่าถ้าดึงไปแบบ สองพัน น่ะ ใกล้ๆ สองพัน
โอ้โห
น่ะนะครับ
อ่ะ
หนึ่งเก้า หกศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่ สองหก นะ ผมพูด ผมไม่รู้ว่าผมพูดทำเทคนิคอย่างเดียวนะ
ครับ
นะครับ ขึ้นไปแถวเนี้ยนะครับ คุณต้องขายเลยนะครับ เดี๋ยวคุณจะเจอชุดใหญ่เลยลงมา ระดับแบบเป็นร้อยกว่าเหรียญนะนะครับ อันนี้จะมีผลนะฮะ ต้อง ต้องระวัง ถ้ามันค่อยๆขึ้นได้ช้าไม่เป็นไร แต่ถ้ามันดึงเร็วเนี่ยขายอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดไปแล้ว ถ้าดึงแรงเมื่อไหร่ต้องระวังนะ ซึ่งมันดึงแรงไปปุ๊บหนึ่งก็โดนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีผลนะครับ นะฮะ ขึ้นอีกทีหนึ่งก็จะเทคแรงนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่า ระยะสั้นนะใครก็จะมองเอาคุณการนี้ก็ซื้อดีอะไรเงี้ย ก็เล่นหน้าซื้อผมก็ยังมองว่าน่าซื้ออยู่นะ เพราะว่าน่าซื้อน่าซื้อไม่ถึงเล่นหน้าซื้อนะนะครับ เพราะว่ามันมีตัวที่เป็นเหมือน เรียกว่า เมื่อเราขยายดูนะนะครับ ก็จะมีตัวเทคนิค อันนี้พูดเทคนิคอย่างเดียวเลยนะนะครับ ตัวนี้จะมี hammer อยู่นะครับ นะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นไปอ่ะ คือต้องขายนั่นเอง คนที่เล่นเป็น spot นะครับนะอาจจะตรงนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือขึ้นไป ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วคนที่เล่น spot เล่นเป๋าตังไปตอนนี้หลายคนน่าจะโดนเรื่องค่าเงินบาทเพราะมันแข็ง
ครับ
ก็เหมือนก็ต้องอยู่ในตลาด ดอลลาร์ไปก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาอ่อนนะครับ ค่าเงินบาทเพราะเพราะเนื่องจากว่าทองคำเดี๋ยวจะลง <laughs> มองกันไว้อย่างนี้เลยนะ คือเหมือนคุณต้องถือไปแล้วเทรดไปอ่ะนะครับ คราวนี้ตอนนี้ก็เหมือนกับรอราคาดีดนะครับ แล้วก็ขายทำอะไร ถ้าเล่นเล่นหน้าซื้อไว้นะครับ แล้วก็ย่อลงมาก็ ค่อยเหมือนก็จะได้คืนมาจากค่าเงินบาทนั่นเองนะครับ ส่วน <coughs> ในประเทศเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีผลกระทบเยอะมากนัก เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยมันมันก็กระทบถึงค่าเงินพอดี
ครับ
ทองคำมันจะคืนนี้อาจจะถ้าดูทรงแล้วอ่ะนะ มีสิทธิ์ที่จะลดแบบเรียกว่าขึ้นดอกเบี้ยแต่ขึ้นแบบอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรเงี้ยคือคือไม่ลงอย่างนั้นน่ะ
อืม ครับ
คืออย่างแย่สุดก็ต้องแบบ ศูนย์จุดสองห้า หรือยังหรืออยู่ยังมี
ครับ
ศูนย์จุดห้า เข้ามาโผล่เข้ามาอีกอะไรเงี้ยถ้าเกิดตัวเลขมันดีๆจัดๆตัวเลขเศรษฐกิจเขาดีๆจัดเขาอาจจะไม่ลงก็ได้ไม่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 ขึ้นดอกเบี้ยแบบลดลดลงอ่ะ
ครับ ครับ อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามผมผมมองว่ามันถ้าดูเทคนิคมันจะเหมือนการดึงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับถ้าจะให้พูดว่าเป็นการซื้อก็น่าจะถือว่าเป็นการซื้อครั้งสุดท้ายอ่ะ
อาครับ
นะครับต้องระวังแล้วนะครับคือใกล้ สองพัน นะเป็นแนวผมให้ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง สองพัน เป็นแนวต้านสำคัญ
ครับ
นะครับของรอบนี้เลยมันดีไปแถวเนี้ยไม่ว่าข่าวอะไรที่จะเป็นบวกก็ตามแต่เทคนิคถือว่าลบนะครับ
ครับ
คือต้องขายนะครับก็ผมก็สั้นๆเท่านี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวก็ลงทุนก็ระวัง <laughs> ความระมัดระวังนิดนึงนะครับคืนนี้นะครับตีสองเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีพรุ่งนี้ด้วย Non-Farm แต่คืนนี้ผมว่าก็น่าจะเยอะแหละนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งสัปดาห์หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ